มาพบกับห้องนั่งเล่นสาระดีวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูสองตำนานของการเปิดร้านกาแฟค่ะ
สาระดี สุดยอดมาก ๆ ครับพี่นิก ซึ่งกาแฟหนูมองว่าทุกวันเนี้ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้ว
ใช่ คนส่วนส่วนมากมากแทบจะทุกคนเลยด้วยซ้ำอืม
อืม ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าการทานกาแฟเนี่ยบางคนเนี่ยอะดื่มเพื่ออะไร หนึ่งแล้วรสชาติอร่อย
อ
สอืงเพื่อให้ตื่นไงสดชื่นเป็นการ
ม ตื่นใช่
refresh เริ่มต้นวันทำงาน
ใช่ อืม
หรือ สาม ดื่มกาแฟเพื่อสังคมก็มีแบบนั้น
อ่าใช่ใช่อืม
แต่จริง ๆ แล้วนะคะคุณผู้ชมกาแฟเนี่ยเกิดขึ้นมานานมากแล้วแหละ
อืม
ซึ่งเราอาจจะยังไม่รู้ว่าร้านกาแฟร้านแรกในโลกเนี่ยคือที่ไหน
อืม ใช่ หรือย้อนกลับไปจริงๆมันมันเริ่มต้นมาจากอะไรกับความนิยมของการดื่มกาแฟ
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะโดยที่เราจะกลับไปที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล
โอ้ สำเนียงได้มากค่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> อิสตันบูลในปัจจุบันนี้เองนะคะ
<laughs>
เมื่อในศตวรรษที่
ถูกต้อง
สิบหก ค่ะ ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ถือว่าในยุคนั้นน่ะเป็นเป็นความรุ่งเรืองอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรออตโตมันอืม
ใช่ ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เขาได้นะคะเข้ายึดเยเมนแล้วก็มีการค้นพบเมล็ดกาแฟที่ชาวบ้านนิยมดื่มกันนะคะพี่นิก
อืม อืม
หลังจากนั้นจึงเริ่มมีการส่งออกกาแฟไปตามเส้นทางนะคะของเหล่าพ่อค้าอาหรับค่ะ
ใช่
ทั้งทางบกทางทะเลนะคะพี่นิก ซึ่งอิสตันบูลเนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญของการผลิตกาแฟ
อืม ใช่ ใช่
จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่า Coffee House
โอ
หรือ้ร้านกาแฟแห่งแรกที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ค่ะพี่นิก
โอ
มีชื่อว่ากีวาฮานนั่นเองอา
้ อืม โอ้โห คุณผู้ชมนึกภาพนะคะว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเออ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยคือดื่มกาแฟอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อา
แต่ยังไม่เคยที่จะแบบว่าเฮ้ยมาดำเนินการเป็นเรื่องเป็นราวในเชิงพาณิชย์
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
แต่ด้วยความเจริญของเมืองค่ะ
อา
คือด้วยความแบบว่าซีวิไลที่มันเกิดขึ้น มีการค้าขาย โอเคเอ่อกาแฟบ้านเนี้ยดีกาแฟเมืองนี้ดี่ก็ส่งไปขายอีกเมืองหนึ่งโน่นนี่นี่นั่น
ใช ถูกต้อง
จนสุดท้ายคือกาแฟอ่ะคุณ พอในขณะที่ยังไม่ได้ต้มนะแม้แต่แบบว่าที่เราไปเก็บกาแฟอะ
อา ถูก
ในขณะที่เห็นเขาตากกลิ่นมันก็ออกแล้วนะ
หอมมาก
เออมันมันมันก็เป็นปกติมากที่แบบว่าในระหว่างที่เราทำการซื้อขายกันหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรกันเนี่ยไปต้มกาแฟมาสักหน่อย
จริง อา ถู
มาจิบสักหน่อยแบบนี้ไง
ก ค่ะ
อ่าจึงเป็นที่มาของการเกิดร้านที่จิมมี่บอกว่าเป็นร้านแรกเลยคุณผู้ชมอืม
ถูกต้องร้านแรกของโลกเลยคุณผู้ชมนี่คือเรื่องที่แบบว่าสุดยอดมากจริงๆ
อืม
และแน่นอนค่ะเอกลักษณ์อันชัดเจนของชาวอาหรับค่ะสำหรับผู้ที่นิยมดื่มกาแฟในอิสตันบูลค่ะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟจากเยเมนผสมจากกาแฟจากอินเดียนะคะ
อืม
และอินเดียตะวันออกเนี่ยจนได้รสชาติกลิ่นหอมที่เป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือมีความผสมเครื่องเท ศ
อ่า
จนมีชื่อการค้าในสมัยนั้นนะคะว่า
อืม
Arabian Mocha Coffee ค่ะพี่เด็ก
โอ้
ตามชื่อเมืองท่าในเยเมนนะคะ
ว้าว
รวมถึงนอกจากนี้ยังมีวีรกรรมการชงของชาวตุรกีเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยค่ะ
วีรกรรมการชง
ผนวกเข้ากับขนมรสชาติหวานจัดนะคะพร้อมกับดูดฮุกก้ากลิ่นหอมหวาน
อืม อืม
Coffee House ที่นี่เนี่ยจึงกลายเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนข่าวสารความคิดทางสังคม
อื มอืม
รวมถึงการพูดคุยเศรษฐกิจและการเมืองด้วยนั่นเอง
ใช
อื่ ม
คือวงของการสนทนาในโต๊ะกาแฟอะเหมือนแบบอารม่ณ์สภากาแฟเงี้ย
ใช อืม
หรือว่าร้านกาแฟต่างๆ มันสำคัญมากเลยนะพี่รู้สึกว่า
จริง
ในในวงการสนทนาข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะถูกแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ
คือเต็มไปหมดเลยในขณะที่คุณดื่มด่ำกับกาแฟทั้งเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นที่หอมหวน
อา
อ่าแล้วการได้เพื่อนหรือว่าคนที่แบบพูดคุยด้วยแบบเป็นคอเดียวกันอ่ะคุณผู้ชมค่ะคุยิเรื่องเดียวกันเล่าเรื่องเดียวกันแล้วก็สัมผัสรสชาติแบบความสุขความหอมหวนโอ้
ค่ะ จร ง มันมีเรื่องราวอาพอพูดถึงการมีเรื่องราวไปแล้ว
ดี อืม
เมื่อกี้เราไปดูร้านกาแฟร้านแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจิมมี่จะพาไปดูร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่เปิดให้บริการมายาวนานที่สุดในโลกพี่เนก
ว้าว
ซึ่งปัจจุบันนะคะตั้งอยู่ที่เมืองเวนิสค่ะ ถือว่าที่นี่เป็นเมืองท่านะคะโปรยกลิ่นกาแฟไปทั่วยุโรปเลยทีเดียว
ว้าว
นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเวนิสนะคะเป็นหนึ่งในสถานที่ประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนอยากจะไปหนูเองก็อยากไปพี่เนก
อืม อ่ะ อ่ะจ้ะอืม
เป็นเมืองที่เผยแพร่กาแฟไปทั่วยุโรปนะคะ โดยเวนิสวานิสผู้นำเข้ากาแฟนะคะจากดินแดนกำเนิดอย่างเอธิโอเปีย
อืม อืม
นะคะ จากเมืองฮาราซึ่งโดดเด่นมากๆเลยทั้งเรื่องกลิ่นแล้วก็รสชาติค่ะพี่เนกอืม
ใช่ เพราะกาแฟแต่ละพื้นที่ค่ะจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน อย่าง
จริง
ยกตัวอย่างเช่นกาแฟภาคภาคเหนือของเราใช่ไหมคะผู้จัดการสาขาเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลว่าเอ่อรู้ไหมว่ากาแฟที่ปลูกในแต่ละจังหวัดในความสูงในระดับความสูงของน้ำทะเลที่แตกต่างกันเนี่ย
อา ค่ะ อืม อา
รสชาติจะแตกต่างกันด้วย
ใช่นั่นแหละอุณหภูมิก็ตามคุณภาพดินก็ตามต่างกันจ่ริงๆนะคะอะย้อนกลับไปที่เวนิสเขาบอกว่ากว่าจะเป็นแบบที่นิยมมากขนาดเนี้ยผ่านอะไรมามากมายเลยค่ะพี่นิกอย่างเช่นเรื่องราวของศาสนาค่ะเพราะชาวคริสต์สมัยนั้นเชื่อว่าเครื่องดื่มของชาวมุสลิมชนิดนี้เนี่ยเป็นสิ่งเสื่อมทรามนะคะเพราะชาวมุสลิมไม่ดื่มไวน์อันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ค่ะจนกระทั่งสมเด็จพระสันตะปาปาเคลแมนที่แปดนะคะ
ว้า สุด ใช อืม อืม โอ้ อืม อืม
ได้ลองชิมได้ลองลิ้มรสกาแฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าพระองค์เนี่ยทรงหลงใหลในรสชาติความหอมหวาน
อืม
จนทำให้ชาวคริสต์สามารถดื่มได้อย่างเสรีนั่นเองอ
โอ้ยือ่ะในเรื่องของความเชื่อจริงๆแล้วก็พูดยากเนาะ
ม จริง
<coughs> แต่ก็ดีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะอ่ะร้านกาแฟในเวนิสจึงกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในเมืองค่ะที่เปิดมาตั้งแต่ปี
ถูกต้อง อา ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
โอ
ใครไปเที่ยว้ก็ต้องแวะที่นี่นะคะ
จริงค่ะเพราะว่าจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีเอกลักษณ์พี่ดิกก็คือการไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นกลิ่นอายแบบว่าเป็นร้านมันจะเป็นลานด้านหน้าร้านค่ะพี่ดิกพื้นเนี่ยเป็นเงาวับเลย
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
เวลาที่เขาเก็บร้านเขาจะมีการแบบยกเก้าอี้ขึ้นบนโต๊ะยกลงมันก็จะเป็นเหมือนเสน่ห์ของเขาค่ะพี่ดิก
อืม อืมอืม อืม
จะบอกว่าที่ร้านนี้นะคะเป็นที่มั่วสุมของชาวอาหรับและกลายเป็นสถานที่ของเหล่าปัญญาชนนะคะพ่อค้าและก็นักคิด
อืม
คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในร้านเดียวกับร้านพิซซ่าซานมาโคค่ะพี่เด็ก
อืม
ถึงจะผ่านมา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
โอ้โฮ
แต่คาเฟ่ฟลอเรียนเนี่ยก็ยังเปิดให้บริการแล้วก็ต้อนรับคอกาแฟจากทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันเลยอ
โอ้โฮ เป็นเสืน่ห์นะอา
ม
ต้องไปค่ะ สำหรับการนั่ง outdoor ชิล ๆ แล้วก็สูดกลิ่นกาแฟ แล้วก็ดื่มด่ำกับกาแฟ แล้วก็บรรยากาศของเมืองเวนิสด้วยแบบนี้
ใช่ แต่แต่พอหนูรู้เรื่องเนี้ยหนูมี plan แล้วนะ
ยังไง?
คือจะเปิดสองร้านเพื่อไปเป็นคู่แข่ง
คือ
ร้านแรกก็คืออามอนเซ
<chuckles> อเมซอนเหรอ?
อามอนเซ ไม่เป็นอามอนเซสิเพราะว่าเราต้องเป็นคู่แข่งเขาอีกร้านหนึ่งชื่อสตักบาร์
<chuckles> มาโอเค
สตักบาร์เนี่ยคือโลสตาร์บัคเนี่ยโลโก้เขาจะเป็นนางเงือกใช่ไหมคะ
อาแล้วสตั๊กบาร์คือ
แต่ร้านสตักบาร์ของหนูเนี่ยหัวจะเป็นปลาส่วนล่างจะเป็นเท้าคนซึ่งก็จะได้ทำการแบบว่าคิด spot ไว้แล้ว
โอเค
เชิญประสบประสบการณ์ใหม่กับเมล็ดกาแฟคั่วหอมอาราบิก้าพบกับร้านสตักบาร์ได้ไหม
<chuckles> อาได้แหละ
ได้นะ
ได้แหละ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อ <chuckles>
ได้ แล้วไปเปิดประกบไงเหมือนเป็นคู่แข่งก็ต้องมี
โอ๊ย <chuckles>
market share สิครับพี่นิกเรื่องกาแฟอ่ะอืม
เอ อ อาก็ต้องแบ่งมาแหละ นี่คือ สอง ตำนานนะคะ ที่ให้เรารู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ กาแฟเนี่ยมันมีมนต์เสน่ห์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่แบบ เฮ้ย เราจะสัมผัส แต่มันนำมาซึ่งเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสังคมเรื่องของความเชื่อ
อ่า
เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันฝังอยู่ใน ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นมา
จริงถือว่าดีมากๆและนี่คือเกร็ดความรู้ดีๆไปที่ไหนก็ไปแชร์กันได้คุณผู้ชมอย่าพลาดเด็ดขาดกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในห้องนั่งเล่นสาระดีกดไลค์กดแชร์ช่องสารคดีมีชีวิตกันด้วยนะจ๊ะเรื่องราวดีๆมีมากมายเลยทีเดียวอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันให้ดีวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
อืม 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 ใช่ บ๊ายบาย
ย